เก้า เทคนิค พลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาส พบกับ อาจารย์วนีย์ณัทจากช่องรายการดวงพยากรณ์ ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน ในวันนี้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะไวรัสโควิด สิบเก้า มีผลกระทบกับทุกคนนะคะ ทุกอาชีพ และทุกๆด้านของชีวิต แล้วก็มี feedback นะคะ มาหาอาจารย์ว่าหมดกำลังใจ สิ้นหวัง ท้อแท้ แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อกับชีวิตยังไง อาจารย์ขอบอกทุกคนนะคะว่า เรานะคะ อาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถพลิกวิกฤตที่เกิดขึ้นให้เป็นโอกาสใหม่ได้เสมอค่ะ อาจารย์มีเก้าเทคนิคพลิกชีวิตคุณได้ ทุกคนนะคะล้วนมีโอกาสที่ดีอยู่รอบตัว เรามาเตรียมตัวนะคะ ให้พร้อมเพื่อรับโอกาสที่ดีเหล่านั้นร่วมกันค่ะ อาจารย์นะคะได้เรียนรู้ศาสตร์หนึ่ง ที่มีมูลค่าหลายแสนบาท และสามารถช่วยเหลือผู้คนได้จริง และในวันนี้ค่ะ อาจารย์จะนำทุกอย่างค่ะมาถ่ายทอดให้ทุกคนใน เฟซบุ๊ก กลุ่มปิด ท่านที่ปรารถนาความสุขความสำเร็จให้เกิดขึ้นแบบยั่งยืน เพียงตัดสินใจนะคะ ยืนยัน แสดงตัวตนมาใน ไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โดยคุณส่งสลิปการโอนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้แสดงตัวตนนะคะใน ไลน์แอดดวงพยากรณ์ จากนั้นนะคะ ทีมงานจะติดต่อและเชิญคุณเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มปิดค่ะ ในวันที่ เก้า เดือนเมษายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที แล้วพบกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคำทำนายประจำเดือนเมษายนของชาวราศีมังกรนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกไพ่พร้อมกันนะคะ เลือกมาทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง ตำแหน่งค่ะ สี่ นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง การทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นดวงชะตาของใคร ถ้าใครต้องการคำทำนายแบบส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาในไลน์แอดดวงพยากรณ์เช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คำทำนายของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเรียงไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เพื่อให้ทุกคนได้เห็นหน้าไพ่ได้ชัดเจน แล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของ Facebook กลุ่มปิด เกี่ยวกับเรื่องของ เก้า เทคนิคนะคะ เพื่อพาคุณนะคะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ติดต่อเข้ามานะคะ ในไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะ อาจารย์จะมี ลิงก์ช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ และนี่คือคำทำนายนะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร หรือเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทราบลักษณะโดยทั่วไปหรือว่าธาตุกำเนิดของชาวราศีมังกรก่อนนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ คุณเป็นคนธาตุดิน เพราะฉะนั้น ดินนะคะ ก็มีลักษณะนิสัยใจคอที่เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น ทำทุกอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไป ทำช้าๆใจเย็น แต่มีความรอบคอบค่ะ และนี่คือลักษณะเด่นที่เป็นตัวตนของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ ในเวลานี้ค่ะ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ ตัวตนของคุณค่ะ จากไพ่ใบแรกค่ะ คุณได้ไพ่อัศวินดาบ นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆรอบตัวคุณในเวลานี้ค่ะ คุณอยู่ในช่วงการมุ่งมั่น ลงมือทำในทุกๆอย่างแบบตั้งอกตั้งใจค่ะ เรียกได้ว่าคุณจะดึงพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ภายในตัวค่ะ ลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าปัญหาที่มันรุมเร้าคุณอยู่ในตอนนี้ คุณมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันมันไปอย่างเต็มที่ เพื่อให้ไปสู่จุดหมายหรือว่าเป้าหมายที่คุณปรารถนา แต่ในเวลานี้ค่ะ การเป็นอัศวินค่ะบางครั้งเป็นอัศวินดาบ คุณมุ่งมั่นมาก แล้วก็มีความใจร้อนเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้เพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็รอบคอบให้มากกว่าปกติ เพราะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วชาวราศีมังกรนะคะ คุณเป็นคนใจเย็นเพราะธาตุดิน แต่เนื่องจากว่าในเวลานี้ค่ะ ตัวตนของคุณมีบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันก็ได้ค่ะ ที่ทำให้คุณนั้นต้องลงมือทำแบบทันทีทันใด เรียกได้ว่าอาจจะไม่ตรงกับธาตุกำเนิด เพราะฉะนั้นก็ขอให้เพิ่มความรอบคอบในทุกๆเรื่องที่คุณกำลังลงมือทำในเวลานี้นั่นเองค่ะ และนี่คือตัวตนนะคะของชาวราศีมังกรที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสถานการณ์ด้านการงานของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนเมษายนค่ะ จากตำแหน่งไพ่นะคะจะเห็นได้ว่าในเวลานี้เรื่องการงานของคุณนะคะ มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกอึดอัดใจทุกข์ใจหรือว่าเศร้าใจ หรือเรียกได้ว่างานดีก็จริงค่ะ แต่คุณทำไปแล้วเหมือนคุณมีความกังวลอยู่ภายในใจลึกๆ และคุณก็รู้สึกว่าไม่สบายใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ อาจจะเป็นเรื่องการงานที่คุณเหมือนกับว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนา หรือว่ามีคนฝืนใจหรือคุณทำในสิ่งที่คุณต้องฝืนใจทำไม่ได้อยากทำแต่ก็ต้องลงมือทำคือบางอย่างค่ะการงานเนี่ยคุณอาจจะได้ทำงานในตำแหน่งเดิมที่คุณทำอยู่ แต่ก็มีงานอื่นที่มันแทรกเข้ามาทำให้คุณนั้นต้อง แบ่งความรับผิดชอบ หรือแบ่งความรู้ความสามารถบางส่วนไปทำในเรื่องที่มันแตกต่างจากเดิม จึงทำให้คุณนั้นรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจกังวลใจกับทุกๆอย่างที่คุณกำลังทำในเรื่องการงานในตอนนี้ และนั่นก็เลยส่งผลให้คุณรู้สึกถึงความกังวลค่ะ เห็นไหมคะไพ่ความกังวลว่าผลลัพธ์ที่คุณทำไปมันจะเกิดอะไรขึ้น คุณมีความกังวลค่ะ คุณมีความรู้สึกว่า กลัวกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำลงไปแล้วมันจะไม่ได้ผลลัพธ์ดีอย่างที่คุณนั้นตั้งใจไว้ เพราะเนื่องจากว่าในเวลานี้ค่ะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่มุ่งมั่น ลงมือทำอย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ บางครั้งเราอาจจะไปทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด เราไม่เชี่ยวชาญ หรือว่าเราอาจจะมีความรู้ไม่เพียงพอ และเมื่อเราลงมือทำค่ะ ก็อาจจะมีความผิดพลาดบางอย่างที่ตกตกหล่นหล่น แล้วคุณหลงเลยตรงนี้ไป หรือว่ามีความไม่รอบคอบเกิดขึ้น อย่างเช่นเรื่องของเอกสาร เรื่องของสัญญา หรือว่าเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบบางอย่างที่มันเกินขอบเขตหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นค่ะในเวลานี้คุณก็เลยรู้สึกไม่สบายใจกังวลใจ หรือว่ากลัวว่าผลลัพธ์บางอย่างที่ทำไปแล้วมันจะส่งผลมาหาคุณ เพราะฉะนั้นในเวลานี้ค่ะ คุณจึงอยู่ในในสถานการณ์ของการตัดสินใจบางอย่างด้วยความไม่ชัดเจน ไม่มั่นใจกังวลใจนะคะ เห็นไหมคะไพ่มันจะเชื่อมโยงกันว่าในใจลึกๆคุณมีความกังวลใจกับสิ่งที่ทำอยู่ หรืออาจจะเป็นการรับภาระรับความรับผิดชอบบางอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆ ซึ่งไม่ได้ตรงกับความสามารถที่คุณมี แต่ณเวลานี้ค่ะเหตุการณ์มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น ทำให้เราจะต้องไปรับบทบาทใหม่ในหน้าที่การงานใหม่ และนั่นก็ส่งผลให้ในเรื่องของความสำเร็จของคุณนั้นมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เน้นย้ำนะคะว่าชาวราศีมังกรในเวลานี้ค่ะ อารมณ์นะคะ ควบคุมให้มากที่สุดนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ใช้ทุกอย่างลงมือทำด้วยเหตุและผล อย่านำอารมณ์เข้ามาเป็นที่ตั้งนะคะ เพราะว่าความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นมาจากเหตุและผลและการลงมือทำที่รอบคอบ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ความสำเร็จของคุณเป็นไพ่สองอารมณ์ ถ้าเมื่อใดก็ตามค่ะที่คุณใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งในเรื่องของการทำงาน เมื่อนั้นค่ะจะมีความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรารอบคอบและมีสติอยู่กับตนเอง ระมัดระวังถึงผลลัพธ์ต่างๆที่เรากำลังทำในเวลานี้ถึงแม้ว่า ภาระงานบางอย่าง เป็นงานที่คุณอาจจะไม่เชี่ยวชาญไม่ถนัด แต่คุณสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนการตัดสินใจทุกครั้งเน้นย้ำนะคะ ก่อนการตัดสินใจทุกครั้งต้องชัดเจน ข้อมูลต้องแน่น แล้วจึงตัดสินใจลงมือทำ เพราะนั่นจะหมายถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มาจากเหตุและผลหรือมาจากอารมณ์ของคุณนั่นเองค่ะ ชาวราศีมังกรค่ะ และนี่คือสถานการณ์ด้านการงานของคุณนะคะ ชาวราศีมังกรที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสถานการณ์ด้านรายรับหรือว่าการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ จากตำแหน่งไพ่ค่ะรายรับหรือว่ารายได้ของคุณค่ะชาวราศีมังกร ช่วงนี้นะคะรายรับของคุณมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คุณอาจจะมีโชคลาภบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว เรียกได้ว่าเป็นอาจจะเป็นลาภก้อนเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ จะมีรายรับบางอย่างเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณลงมือทำไว้ในอดีต ส่งผลนะคะ ให้มีรายได้มีการเงินเข้ามาในช่วงเวลานี้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณลงทุนไว้หรือว่าคุณอาจจะไปซื้อที่ซื้อทางหรือว่าทำประกันบางอย่างไว้หรือว่าไปลงทุนเล่นหุ้นหรือเก็งกำไรบางอย่าง หรือซื้อของเอาไว้เพื่อ เก็งกำไรเรื่องดอกเบี้ย ผลประโยชน์บางอย่างในเวลานี้ค่ะ เมื่อเมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไประยะเวลามันผ่านมาค่ะ ในเวลานี้คุณจะได้รับผลตอบแทนบางอย่างกลับคืนมานะคะ มาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรายรับที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน หรืออาจจะมาจากการงานของคุณที่มีความชัดเจนด้วยเหตุและผลที่คุณลงมือทำนั่นจึงส่งผลให้การเงินของคุณมีทิศทางการเงินที่ดีขึ้น คุณจะมีการวางแผนในเรื่องของการลงทุนบางอย่างเพิ่มเติมด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการค้าขายออนไลน์ ลักษณะของการค้าขายออนไลน์นะคะ จะโดดเด่นมาก ค้าขายออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียล หรือเป็นการติดต่อค้าขายกับ ชาวต่างชาติ หรือการใช้ภาษาเป็นหลัก ชาวชาวราศีมังกรนะคะ จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูด ใช้ภาษาในเรื่องของการเจรจา การเจรจาการค้าขายหรือว่าติดต่องานหรือว่า ในเรื่องของการขยับขยายเป็นเซลล์ก็ได้นะคะ หรือว่าขายประกันก็ได้ ทุกๆงานตอนนี้ที่เกี่ยวข้องการใช้คำพูด ใช้สื่อเทคโนโลยี หรือใช้พวกใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลักค่ะ คุณจะมีความโดดเด่นมาก และน่าจะก่อเกิดในเรื่องของรายได้ให้กับคุณค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือการเงินของคุณทุกอย่างอยู่ที่อารมณ์ของคุณค่ะ เหตุและผลของคุณเป็นหลัก เมื่อใดก็ตามที่คุณใช้เหตุและผล นั่นหมายถึงความสำเร็จจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องการงานและการเงิน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความอารมณ์ อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็มีอารมณ์ที่เป็นไปในทางที่ไม่ดี นั่นก็จะส่งผลในเรื่องของความผิดพลาดบางอย่างของการงานและการเงินเกิดขึ้นเช่นกัน ระมัดระวังค่ะเรื่องการจ่ายเงิน การจ่ายเงินไปในลักษณะที่เหมือนคุณฟุ้งเฟ้อคุณใช้จ่ายเงินเกินตัวแนะนำนะคะในเวลานี้ให้ควบคุมรายจ่ายบางอย่างค่ะรายจ่ายที่มันเกินความจำเป็นหรือมันเป็นรายจ่ายที่อยู่มันมันไม่ใช่เป็นรายจ่ายประจำของคุณค่ะในเวลานี้คุณอาจจะต้องควบคุมรายจ่ายของคุณให้ชัดเจนนะคะทำบัญชีรับรายจ่ายคุณจะได้ทราบที่มาที่ไปของรายรับแล้วก็รายจ่ายของคุณเพราะไม่เช่นนั้นค่ะคุณจะมีการจ่ายเงินที่เกินตัวนะคะเกินจากรายรับของคุณระมัดระวังนะคะเรื่องของการเงินค่ะแต่ถ้าคุณควบคุมได้เห็นไหมคะอารมณ์เช่นกันค่ะควบคุมอารมณ์การใช้จ่ายเงินของตนเองได้นั่นก็จะส่งผลให้คุณนำเงินเหล่านั้นค่ะมาลงทุนต่อยอดเรียกได้ว่าเป็นการหมุนเวียนเงินในระบบให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองและนี่คือทิศทางการเงินของชาวราศีมังกรที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นลักษณะของความรักของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนเมษายนนะคะจากตำแหน่งไพ่ค่ะคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะในช่วงเวลานี้ให้ควบคุมอารมณ์ให้มากที่สุดค่ะอาจมีอาการบางอย่างเรียกได้ว่าเป็นสิ่งล่อตาล่อใจทำให้คุณรู้สึกถึงความพึงพอใจในคนอื่นๆที่วนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณหรือเรียกได้ว่าในช่วงเวลานี้คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามระมัดระวังค่ะความผิดพลาดบางอย่างที่อาจเกิดขึ้นจากความไม่ได้ตั้งใจคุณอาจจะตกหลุมพรางใครบางคนอาจจะเข้าไปมีส่วนรู้เห็นในบางเรื่องที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือเราไม่ได้ปรารถนาเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องความรู้สึกเป็นหลักระมัดระวังเรื่องของการเข้าหาผู้คนและการไปไหนมาไหนในช่วงเวลากลางคืนโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะรวมทั้งผู้ชายด้วยช่วงนี้จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษระมัดระวังนะคะเพราะว่าในเวลานี้ไพ่เดวิลขึ้นนั่นหมายถึงว่าให้ระวังเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์เชิงลึกที่อาจจะไปเกิดขึ้นโดยที่คุณนั้นไม่ได้ตั้งใจค่ะให้ระมัดระวังนะคะคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วค่ะ สำหรับคนโสดค่ะคนโสดในเวลานี้ค่ะหากว่าก่อนหน้านี้คุณ รู้จักหรือว่าได้ถูกเจอใครที่ถูกใจคุยกันแล้วลงคอตกถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าคุยกันแล้วมีความชัดเจนนะคะเป็นไปได้ค่ะว่าในช่วงเดือนนี้คุณอาจได้ตกลงคบหาดูใจกันอย่างเปิดเผยแล้วก็วางแผนเรื่องการใช้ชีวิตคู่กันเกิดขึ้นก็ได้นะคะก็ลองดูดีๆนะคะว่า คนไหนค่ะที่เรารู้สึกว่าพึงพอใจแล้วเขากับเราเข้ากันได้ดีมีความคิดความอ่านที่เป็นไปในทางเดียวกันในเรื่องของการสร้างครอบครัวไม่ใช่เรื่องของการฉันชู้สาวอย่างเดียวนะคะเพราะว่าตำแหน่งนี้หมายถึงคุณสองคนมีความคิดไปในทางเดียวกันในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการวางแผนในอนาคตเรื่องการงานเรื่องการเงินร่วมกันเรียกได้ว่ามองถึงอนาคตมองถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันเพราะฉะนั้นค่ะก็อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณในช่วงเดือนนี้ก็ได้และนี่คือทิศทางนะคะความรักของคนโสดและก็คนมีคู่นะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้สำหรับชาวราศีมังกรค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆที่อาจพบเจอนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะจากตำแหน่งไพ่นะคะจะเห็นได้ว่าให้คุณระมัดระวังค่ะโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์รังไข่มดลูกระบบอวัยวะเพศช่องอกช่องท้องช่องปอดนะคะบริเวณนี้นะคะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ หาหมอเป็นประจำหรือว่าอาจมีหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะคะแล้วก็ในลักษณะของความลับต่างๆที่อยู่ภายในใจคุณค่ะตอนนี้คุณปรารถนาให้ครอบครัวของคุณนะคะมีความสุขมีความสุขทั้งทางกายทางใจและก็ทรัพย์สมบัติมากมายเพราะฉะนั้นค่ะคุณจึงมุ่งมั่นลงมือทำทุกอย่างอย่างเต็มกำลังไม่ว่างานนั้นจะหนักหนาแค่ไหนคุณก็ทำอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นค่ะให้ดูแลใส่ใจสุขภาพให้มากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะใช้ร่างกายของคุณหนักในการลงมือทำทุกๆอย่างหรือบางครั้งค่ะบางทีคุณไม่ได้พักผ่อนร่างกายคุณก็จะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาเราขับรถอะไรก็ต้องระมัดระวังเรื่องการขับรถขับราด้วยนะคะระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษค่ะในเวลานี้รวมทั้งในตอนนี้ค่ะอาจจะมีความอึดอัดใจบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการงานขอให้คุณนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบมีสติและใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งค่ะจะทำให้คุณนะคะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้และนั่นก็หมายถึงความสำเร็จด้านการงานการเงินที่จะเกิดขึ้นด้วยความมั่นคงในอนาคตนี้นะคะและนี่คือสถานการณ์โดยรวมนะคะดวงชะตาของชาวราศีมังกรที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ท้ายนี้นะคะอาจารย์ก็ขอฝากในส่วนของการเข้า เฟซบุ๊ก กลุ่มปิดนะคะในเรื่องของเก้าเทคนิคพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสท่านที่มีความปรารถนานะคะต้องการให้ชีวิตนะคะมีความสุขพบความสำเร็จแบบยั่งยืนนะคะติดต่อเข้ามาใน ไลน์แอดดวงพยากรณ์ค่ะอาจารย์นะคะจะมีช่องทางในการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นลิงก์นะคะคุณสามารถติดต่อเข้ามาใน ไลน์แอดดวงพยากรณ์จากนั้นค่ะทีมงานจะเชิญคุณหรือว่าพูดคุยกับคุณอีกทีหนึ่งเพื่อเชิญคุณเข้ากลุ่ม เฟซบุ๊ก นะคะเพื่อเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคต่างๆร่วมกันค่ะท่านที่สนใจหรือตัดสินใจนะคะพบความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้ค่ะในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะท่านนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของอาจารย์ด้วยนะคะและพบกันได้ใหม่ค่ะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ